สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของเจ๊ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้เราก็ตามติดทีมงาน ติดตาอีกแล้วนะคะ แต่จะเป็นใครนั้นนะคะ วันนี้ก็ตามไปดูเลยจ้ะ ว่า ในความคิดเขาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เราไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการรดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เขากันเลยดีกว่าจ้าตามไปเลย
รูพอ
เอาอะไรขึ้นถุงเหรอ
ถุงมันต่ำไป มันปวดเอว
<laughs>
เอาลงแค่3รูพอ มันมี3รู มันมีอยู่4รูลงแค่3รูพอ รูถุงที่เขาหนีบไว้
ต้องให้ชัดเจนนะ
รูถุง มันต่ำเกิน ต่ำไป
ธรรมดาใครก็บอกว่าให้มิดตรงนี้เลยก็ว่างี้
ใส่ ไม่มิด ให้มันเหลือครึ่งเหนือลงครึ่งถุง แบ่งครึ่งกันอย่างละครึ่ง นี่มันมีรูมันอยู่3รู ถุงดินเนี่ยขึ้นอีก ยังไม่ได้อยู่ประมาณนี้
ส่วนมากเหียถุงขนาดเท่าไหร่อะที่ทำอะ ขนาดถุงอะ
ถุง12
12 คูณ
12 ครึ่ง
ยาวอะ ยาวอันนี้ยาวใช่ไหม12
ครับ
แล้วกว้างอะ
เขาจะไม่รู้มันเขาเรียกแต่ถุง12อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ ถุงมันจะขึ้นเวลาติดถุงมันจะอยู่ประมาณนี้ มันต่ำไป ก็เสียมันเยอะ หนึ่งเหรียญนอกก็ยาก
พอธรรมดาถุงมันต้องมาอยู่ขนาดนี้แล้ว
ครับขึ้นมานี่
ขึ้นมานี่แล้ว
ถุงยาวประมาณนี้ก็ใส่ครึ่งหนึ่ง แล้วถ้าได้ไปฝั่งนู้นสูงนี่เวลาติดนี่ติดอยู่นี่นี่ก็ติดกันนี่ก้มเนียน
<laughs> ก้มปวดเอว
ครับ เวลาติดปุ๊บมันจะลงต่ำนี้ไม่ได้มันจะขึ้นสูงมันจะดูที่ดี ถ้าติดสูงมันสวย
อันนั้นกำลังคุยได้อรรถรส
อืม ไปแล้วเด้ออีลาด
ยัง ยัง
อย่างนี้
ยังจ้ะ